La ilaha illallah, ninety-nine names of Allah. May Allah have mercy on me.
والله الذي لا إله إلا هو.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا فاعلم أنه لا إله إلا الله اللهم اجعل رمضان قادما علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการอาหารใจมื้อเช้า พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ย ผมได้คุยกับพี่น้องถึง เรื่องราวของ ท่านรอซูลที่ได้คุยกับ กุลามเด็กหนุ่มก็คือ อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับที่นบีได้พูดเพื่อจะเป็นการให้ความสำคัญกับคำพูดของท่านนบีที่จะพูดต่อไปก็คือ บอกว่ายากุลาม อินนีอุอัลลิมุกะกะลิมาเตนที่ผมได้อธิบายไปแล้วพี่น้องครับ ดังนั้น ก็แสดงให้เห็นว่า ถ้าเราเป็นบุคคลที่ ยะฟาซิลลาห์ คือรักษาอัลลอฮ์ รักษาอัลลอฮ์คืออะไรยะนี อะฟะซะฮุดูดะฮู นะครับเขาได้รักษา ขอบเขต ยะฟะซิลฮุดูดะฮูที่อัลลอฮ์ขีดเอาไว้ วะฮูกูกอฮูสิทธิต่างๆของอัลลอฮ์ วะอาวามิรอฮู และ คำใช้ของอัลลอฮ์ วะนาวาฮิยะฮูและก็ข้อห้ามของอัลลอฮ์ เขารักษาไว้หมดเลย พี่น้องครับ วะฮิบซุซาลิกะ ทั้งหมดเนี่ย เขารักษาได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อใช้ ไม่ว่าจะเป็นข้อห้าม ฮุวัลวุกูฟอินดาอาวามิริบิอิมติซาน คือหยุด ในขณะที่คำสั่งของอัลลอฮ์บอกมาก็คือปฏิบัติตาม วะอินดานาวาฮีจิฮีบินอิยตินาบิ และณ ที่มันเป็นของห้ามจากอัลลอฮ์เขาห่างไกล วะอินดาฮูดูดิ และ ขอบเขตที่อัลลอฮ์ บอกเอาไว้ พี่น้องครับไม่เคยเลยเลย ฟะลายะตะยาวะซุมาอามารบิ ไม่เคยเลยเถิดในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้สิ่งนั้น ดังนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เขาก็กลายเป็น ฟามันฟาอาลาซาลิก ใครที่ปฏิบัติอย่างนี้ พี่น้องครับ ฟาฮุวะมินัลฮาฟิซีนะลิฮุดูดิลลาฮิลลซีมาดะฮุมุลลอฮุฟีกิตาบิฮี แน่นอนครับ ใครที่ปฏิบัติได้อย่างที่ว่ามาทั้งหมดนี้เขาก็คือ เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ได้รักษาเป็นผู้ที่ได้รักษาขอบเขตของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้สรรเสริญพวกเขาในอัลกุรอานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ผมจึงได้บอกกับพี่น้องว่า เรื่องราวของการศรัทธา เรื่องราวของการอีหม่าน ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันเป็นประเด็นสำคัญ ที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับ การขอพรของเรารับอิบาดะห์ของเรารับสิ่งที่เป็นความดีของเราทั้งหมดเลย ต่อมาพี่น้องครับ อินนัรรุซุล ญะมีอัน รอซูลทั้งหมดเนี่ย บะดาอู ดะวะตะฮุม อิลัตเตาฮีดิลลซีอามะเราะฮุมุลลอฮุบิตับลีกิฮิลินนาส ชัดเจนครับพี่น้อง แท้ที่จริง รอซูลทั้งหมดนั้น นะครับบะดาอู เริ่ม เริ่มอะไรครับพี่น้อง ดะวะตะฮุม เริ่มการเรียกร้อง เริ่มการเชิญชวนเริ่มการดะวะของเขาเนี่ย อิลัตเตาฮีดไปสู่การเตาฮีดการยึดมั่นต่ออัลลอฮ์องเดียวเป็นเรื่องแรก อัลลอซีอามะเราะฮุมุลลอฮุ ซึ่ง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้พวกเขาเหล่านั้นใช้รอซูลเหล่านั้นบิตับลีกิฮิลินนาส ในการที่จะทำให้ถึง กับบรรดาอุมมะห์ของท่านทั้งหมดทุกรอซูลครับพี่น้อง พี่น้องไปดูสิครับ อันเนี้ยบุดุลลอฮ์ ทุกรอซูลเลยอันเนี้ยบุดุลลอฮ์เริ่มจากเรื่องนี้ทั้งหมด อันเนี้ยบุดุลลอฮ์มาละกุมมินอิลาฮินกอยรุ จงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ไม่มีอีกแล้วพระเจ้าอื่นจากอัลลอฮ์ ทุกรอซูลตั้งแต่ยุคนบีนูฮ์ ที่เป็นรอซูล นะครับนบีอาดัมก็เหมือนกันแต่ทุกวันนี้นะ ถ้าพี่น้องมองถึงความเลวร้าย วิกฤตหรือความร้อนระอุหรือสัญญาณวันเกียรติที่มันเกิดนะ พี่น้องรู้ไหมว่าเกิดมาจากสาเหตุอันใด เกิดมาจากสาเหตุที่บ่าวนั้นใช้ชีวิตในดุนยาในสภาพที่ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าผมจะถามพี่น้องที่กำลังฟังอยู่เนี่ย การที่เราไม่ปฏิบัติเรื่องราวของศาสนาตามสุนนะห์หรือแบบอย่างของท่านรอซูลถือเป็นการทรยศไหมอะน้อง ถือเป็นการทรยศไหมพี่น้อง นั่งฟังแล้วก็คิดให้ดี ทุกวันนี้ เรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับศาสนานะมีเยอะไหม เอาผมยกตัวอย่างง่ายๆหลังสลามแล้วในละหมาดฟัดดูนบีอ่านอะไร พี่น้อง ในช่วงของการละหมาดตะรอเวห์เนี่ยนบีอ่านอะไร มันยังทำกันเหมือนกับว่าเป็นสุนนะห์ ได้ยินออกมานอกมัสยิดบางทีทำเรื่องดอลาลาทำเรื่องบิดอาออกไมโครโฟนครับพี่น้อง ได้ยินไปอีกมัสยิดหนึ่งที่เขามีการละหมาดเขาไม่มีกุศล ถามว่าอันนี้มันผิดหรือมันถูกพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ หลังจากละหมาด ห้าวักตูแล้วนบีอ่านอะไร ในละหมาด ตะรอเวห์นบีอ่านอะไร และเราอ่านอะไรศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะไรมาอย่างไงพี่น้องทั้งหลายครับ มาอย่างไง หาที่มาไม่เจอและท่านมาเอาเป็นศาสนาเนี่ยก็แสดงว่านบีเนี่ยทำอะไรไว้ไม่ครบนบีสับปับนบีโกหก ท่านจึงทำเนี่ยพี่น้องฮุกกลมมันคืออย่างนี้ ท่านทำเรื่องบิดอามาหนึ่งอย่าง ท่านเหยียบสุนนะจมไปหนึ่งอย่างนี่คือสิ่งที่จะต้องคุยก่อนที่จะถึงรอมฎอนเพื่อท่านจะรู้ตัวและกลับตัวท่านเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น เมื่อหน้าที่ของนบีเนี่ย ตับลีก เผยแผ่ให้ถึงกับอุมมะห์ของแต่ละรอซูลเอาอะไรมาล่ะ พี่น้องเอาอะไรมา ก็เอา คำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า และพี่น้องดูนะ ถ้าท่านเป็นคนที่ช่างสังเกต นะครับเหมือนกับ ดุนยาของพวกท่านเนี่ยท่านจะรู้ ถามว่า ไอ้กลุ่มชนที่มันต่อต้านรอซูลตั้งแต่ยุคนบีนูฮ์เนี่ย จนกระทั่งถึงยุคนบีมุฮัมมัดเนี่ย ทำไมล่ะมันพูดเหมือนคนคนเดียว พูดเหมือนกันหมดเลยเวลาต้านนบีนูฮ์นบีอิบรอฮีมนบีมูซานบีอีซานบีอะไรต่ออะไรก็ช่างกันยี่สิบห้ารอซูลเนี่ยที่กล่าวเนี่ย ต้านเหมือนกันเป็นคนเดียวเลย และผมถามว่าอะไรเป็นสื่อ ในยุคนบีนูฮ์มีโทรศัพท์มือถือเหรอพี่น้อง มีโทรคมนาคมมีเหรอ ไม่มีแล้วทำไมมันต้านเหมือนกันหมดเลยล่ะ พี่น้องรู้ไหมว่าใครเป็นสื่อ ก็อิบลิสไง ชัยฏอนเป็นสื่อไงพี่น้อง ต้านยังไงต้านเหมือนกันหมด ก็อัลเลาะห์มาเล่าให้ฟัง อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม อินนาวะญัดนาอาบาอานาอะลาอุมมะติน วะอินนาอะลาอาซาริฮิมมุกตะดูน เราได้พบแล้ว เวลามันต้านรอซูลนะนะมันบอกว่าเรานะพบแล้ว นะครับว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยอยู่บนแนวทางอันหนึ่งแนวทางอันนี้เราจะตาม พี่น้องครับ ตั้งแต่ยุคนบีนูห์เนี่ย ต้านรอซูลอย่างนี้ทุกคำเลยตรงเป๊ะเลยความหมายมันคือ ต่อให้มีรอซูลหลังจากนบีมุฮัมมัด อีกสิบรอซูลมันก็ต้านคำนี้แหละ เราได้พบแล้วว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยอยู่บนแนวทางอันหนึ่ง แนวทางอันนี้ขอตาม พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องพบกับรอมฎอนปีนี้ ก็ถือว่าเป็นโชคดี เป็นเนียมะอันยิ่งใหญ่ ท่านเตาบะห์เสีย อิสติกฟาร์เสียเพราะเราไม่มีสิทธิ์ในอาจจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะพบกับรอมฎอนปีหน้าโน้นอีกแล้ว นี่คือสิ่งที่เราและท่านทั้งหลายจะต้องระมัดระวัง เพราะถ้าท่านทำบิดอะห์ผมพูดเสมอนะครับ พูดเสมอว่า มีไหมครับ คนที่ทำบิดอะห์และไม่ทำชิริกเนี่ย มีแล้วก็โทรมาหาผมด้วย ผมจะดูหน้า ว่าดูที่ว่ามันทำบิดายืนการทำบิดาและไม่ทำชิริกเนี่ยมันยังมีอยู่ไหมในโลกดุนยานี้ เพราะเรื่องนี้มันของคู่กันถ้าท่านทำบิดาท่านก็ต้องทำชิริกควบคู่ไปด้วยและ ท่านบวชมาเดือนหนึ่ง ยี่สิบเก้าวัน หรือสามสิบวันเนี่ย ท่านจะได้รางวัลจากอัลลอฮ์ไหม พี่น้องครับถ้าท่านยังทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เนี่ย ไม่มีสิทธิ์เลย เพราะอัลลอฮ์ได้บอกแล้ว บอกยังไงครับ ว่ากอดิมนา อิลามาอามิลูมินอามาเลน ฟะญะอันนาฮูฮาบาอัมมันซูรอ เราได้มุ่งสู่ผลงานของพวกเขาเหล่านั้น และเราได้ทำให้มันเป็น ผุยผงที่ปลิวว่อนในวันอาคิเราะห์อามันของผู้คนเหล่านี้ใครครับ คนกุฟฟาร์คนมุชริก คนที่ทำบิดอะห์ นี่คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องตระหนักพี่น้องครับ ต่อมา เมื่อรอซูลนั้น มีหน้าที่ในการที่จะเผยแผ่ ให้กับอุมมะของพวกเขาเหล่านั้นได้รับรู้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม วะมาอัรซัลนามินกับลิกะ มินรอซูลิน อิลลานูฮีอิลัยฮิอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลา อานะฟะบุดูน สุเราะห์อัมบิยะห์ครับพี่น้อง อัลลอฮ์บอกว่าเราไม่ได้ส่งรอซูลมาเลยก่อนจากพวกท่านเราไม่ได้ส่งมาเลยก่อนจากพวกท่านบรรดารอซูลเนี่ยอัลลอฮ์บอกอย่างนี้ไม่ได้ส่งมาเลยนอกเสียจากส่งมาก็คือ เราได้วะฮี เราได้สั่งไปยังเขาว่า อันนะฮูลาอิลาฮะอิลลา อานะฟะบุดูนว่าแท้ที่จริง ไม่มีพระเจ้าที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้ นอกจากฉันท่านทั้งหลายจะต้องเคารพภักดี พี่น้องครับ เมื่อพูดถึงตรงนี้นะ ผมถามว่า มันมีกี่คนล่ะพี่น้อง ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นจังหวัดนครนายกเนี่ย เอามีสักยี่สิบ ยี่สิบแปดมัสยิด มีซุนนะห์กี่มัสยิดถามกันง่ายๆ คนนครนายกเพื่อจะฟังอยู่ มีซุนนะห์ไม่ถึงห้ามัสยิด และอีกยี่สิบสามนะ เป็นบิดอะห์และบิดอะห์นี่ไม่ทำชิริกมีไหม บิดอะห์แล้วไม่ทำชิริกเนี่ยมีไหมพี่น้องลองหามาหน่อยที อัลลอฮุอักบัร ขบวนแห่แต่งงานยังชิริกต่ออัลลอฮ์ ทำบุญยังชิริกต่ออัลลอฮ์ พี่น้องไปดูนะ ถ้าจะเป็นคนทั้งช่างสังเกตสักหน่อยเนี่ย ทำไมล่ะ เวลามี กีฬาโอลิมปิก อ่ากีฬาเอเชียนเกม หรือกีฬาอะไรก็ช่างเถอะ ทำไมจะต้องมีคบเพลิง พี่น้องรู้ไหม ก็เหมือนกัน ไอ้คนที่ทำผิดทำบิดอะห์ทำทำชิริกเนี่ย มันต้องมีเทียนจุดมันต้องมีธูปจุด ก็แสดงให้เห็นว่า ไอ้สิ่งที่มันผิดเนี่ยในดุนยานี้มันร้อนตั้งแต่ดุนยานี้เลย ต้องมีเทียนต้องมีธูปต้องจุดกำมะยานให้มันร้อนแต่ไม่คิดกันพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ นั่นละเรียกวิญญาณหรือเปล่าเล่า ที่ผมจะต้องคุยกับพี่น้องก่อนที่จะเข้ารอมฎอนท่านจะได้เตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์เสีย การถือศีลอดของท่านมันจะได้เป็นการถือศีลอดที่อัลลอฮ์ทรงรับ ไม่ใช่พอรอมฎอนจบไปแล้วท่านได้สองอย่างอะไรครับ หิวก็กระหาย บวชยี่สิบเก้า สามสิบวันไม่ได้อะไรเลยเพราะอะไรเพราะท่านทำซิริกอยู่ท่านทำนอกจากสิ่งที่นบีทำอยู่ให้รู้ไว้ด้วยพี่น้องครับ ต่อมา วะฮาซา รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บากียะซะลาซะตะอัศรอามันฟีมักกะฮ์ สิบสามปีครับ ในมักกะฮ์โอ้โหพี่น้องครับ สิบสามปีที่มักกะฮ์เนี่ย แต่ทุกวันนี้ ครูบางโรงเรียนเนี่ย เข้าไปถามสอนอะกีดะห์เด็กยังไง อะไรอะกีดะห์อาจารย์ฉันไม่เข้าใจ และมันจะเหลือไหมล่ะ สังคมมุสลิม ต่อไปมันก็เรียกไม่ได้แล้วสังคมมุสลิมเรียกสังคมแขกพี่น้อง ไม่รู้จักอัลลอฮ์ไม่เข้าใจในอัลลอฮ์ครูบาอาจารย์ก็ไม่เข้าใจในอัลลอฮ์กรุงเทพไปสอบใต้ใต้สอบกรุงเทพกรุงเทพไปเหนือเหนือลงภาคกลาง สอบอะไร อะกีดะห์อาซาอิเราะห์ อะกีดะห์ที่บอกว่าอัลลอฮ์อยู่ทั่วไป พี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะในอัลกุรอานอินชาอัลลอฮ์ เดี๋ยวในช่วงหน้า ผมจะบอกให้พี่น้องได้รับรู้ ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในอัลกุรอานอย่างไร อัลลอฮ์บอกงี้ เราอามานูกะกะมาอามานัร ถ้าพวกเขาเหล่านั้น นะครับถ้าพวกเขาเหล่านั้นอีหม่านเหมือนกับพวกท่านก็หมายความว่า ถ้าคนเหล่านั้นศรัทธาหรืออีหม่านเหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัด แน่นอนเหลือเกิน เขาก็จะได้รับทางนำแต่ถ้าพวกเขาเหล่านั้นผินเมินออกจากการอีหม่านเหมือนกับรอซูลเขาก็จะพบกับการแตกแยกอย่างมากมายก่ายกองอินชาอัลลอฮ์ โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
La ilaha illallah, ninety-nine names of Allah. May Allah have mercy on
هو الله الذي لا إله إلا هو.